ทีนี้ก็พอแล้วที่จะเห็นว่า ภาวะไร้ศีลธรรมนั่น มันมีอยู่อย่างไรมันมาจากอะไรมันจะเป็นอย่างไรต่อไป เราคนเนี่ยกำลัง <coughs> จมลงสู่ภาวะไร้ศีลธรรมอันนี้หรือหาไม่ ก็พอจะมองเห็นกันแล้ว ที่ต่อไปนี้มาก็อยากจะพูด ถึงเรื่อง ที่น่าจะรู้ ต่อไปอีก คือเรื่องที่มันน่าอัศจรรย์ คือน่าหัวเราะด้วยก็ได้ คือข้อที่ว่าโลกสมัยปัจจุบันนี่พอมันไปตรงกับไอ้คำทำนายตั้ง 2,000 กว่าปีมาแล้ว พอพูดอย่างนี้คนแก่ๆบางคนก็นึกได้แล้วว่าอาตมาจะพูดอะไร คือจะพูดถึงที่เขาเรียกกันว่าทำนายพระเจ้าปัสเสน16 ข้อฝันทำนายฝันของพระเจ้าปัสเสน16 ข้อ ที่ชาวบ้านเขามักจะเรียกกันว่าทำนายปัทเวน คือปัทเวนคนเดียวกันนะ ทำนายของพระเจ้าปัสเสนทิโกศล16 ข้อ เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วทำไมมันมามีเดี๋ยวนี้จริง ตามนั้น เรื่องนี้ถ้าโดยหัวข้อ ก็มีอยู่ในพระบาลีในพระไตรปิฎกนั่นเอง พระไตรปิฎกเล่มที่27ไปเปิดดูจะพบหัวข้อ เป็นบาลีมีอยู่หลายบรรทัด อ่านให้ฟังกันหน่อย อุสภารุกขาคาวิโยควาจะ อัตโตกังโสสิคาลี จะกุมโพ โภครณี จะอปากะจันทนัง ลาวูนิสีทันติศิลาปลวันติ มันดูกิโยกันหกเปคิลันติ กากังสุวรรณาปริวารยันติตสาวกาเอลกานังพยาหิ 7 บรรทัดเท่านั้นนะ มีอยู่ในพระไตรปิฎก เป็นในรูปของพระบาลีที่ถือกันว่าเป็นพระพุทธภาษิตเพราะพระพุทธเจ้าท่านเอามาตรัส ไปหาไปเปิดดูได้พระไตรปิฎกบาลีแล้วก็เล่มที่27ที่นี่ ที่เป็นคำอธิบายมันมีอยู่ในอรรถกถาของพระบาลีนี้ เรียกชาตกัตถกถา ที่เป็นฉบับบาลีก็ดูที่เล่ม2ที่หน้า146ถึง163แล้วก็จะได้เรื่อง ความฝันนี่ ครบถ้วน อย่างที่จะมาเล่าให้ฟัง พระเจ้าแผ่นดินชื่อปเสนทิ นอนฝันไป16ข้อนี้ ก็กลัว ไปถามพวกพราหมณ์พวกพราหมณ์เขาบอกว่าเป็นเรื่องร้ายสำหรับราชสมบัติและชีวิตของพระองค์เองต้องบูชายัญ พวกพราหมณ์นี่เขามีแบบนี้เสมอเขาบูชายัญนั้นเขาได้กินได้ลาภได้เงินได้ต่าง พระเจ้าแผ่นดินเชื่อก็สั่งให้จัดการบูชายัญเอาคนมาสำหรับจะฆ่ามาเตรียม เอาคนเอาสัตว์เอาอะไรต่างๆมาสำหรับจะ ทำการบูชายัญ ที่พระราชินีมัลลิกาทราบเรื่องนี้เข้า ก็ทูลพระเจ้าแผ่นดินนั้นว่าให้ต้องไปให้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าก่อน ที่ก็ไปพระเจ้าแผ่นดินก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามก็เล่าความฝันทีละข้อ พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่เรื่องสำหรับ พระเจ้าแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่จะเกิดในอนาคต ข้างหน้านู้น ที่เรามาดูกันว่า ความฝัน16ข้อนั้นมันว่าอย่างไร แล้วมันมาตรงกับเหตุการณ์ในสมัยปัจจุบันนี้หรือไม่ ถ้าสรุปโดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องมันก็มีว่า ทั้ง16ข้อนั้นแสดงถึงความเสื่อมทางศีลธรรมของมนุษย์ในโลก และช่างมาตรงกับสมัยนี้พอดีไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งแง่หนึ่งหรือว่าเต็มทั้ง 100% ก็มี ทั้ง16ข้อนั้นมันเป็นเรื่องของความไร้ศีลธรรมของมนุษย์ จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่พระเจ้าปัสเสนทิฝันเห็น เกี่ยวกับข้อนี้เราจะต้องให้อภัยเขาบ้างว่าการที่จะระบายภาพความคิดมันทำไม่ได้มันก็ต้องออกมาเป็นรูปเรื่องของ วัตถุที่เรียกว่าปุคลาธิสถาน นั่นไอ้คำฝันนี่มันจึงเป็นคำที่ต้องแปล ความอีกทีหนึ่ง ฝันมันมี16ข้อ